สวัสดีครับนะวันนี้พี่หมุยนะครับก็มาอวยพรนะครับสำหรับสงกรานต์ Festival สองพันสิบสี่ นะครับให้กับน้องๆ N Concept แล้วก็SociThai ทุกคน ปีใหม่ไทยนี้ก็อยากให้น้องๆครับนะรักษาสุขภาพแล้วก็เล่นน้ำกันสนุกสนานก็ระมัดระวังด้วยนะครับเพราะช่วงสงกรานต์เนี่ยก็เป็นช่วงหนึ่งที่เราจะเห็นว่าเกิดอุบัติเหตุค่อนข้างบ่อยนะครับแล้วก็บางทีเนี่ยเกิด การนะเวลาเราไปเล่นน้ำมีการฉกชิงวิ่งราวนะครับก็อยากให้น้องๆระมัดระวังตัวเยอะๆและนอกจากนั้นครับสำหรับน้องๆที่ใกล้นะโดยเฉพาะขึ้นม ห้า ขึ้นม หกเนี่ยครับอยากให้เตรียมตัวให้พร้อมนะอย่าเที่ยวสงกรานต์จนลืมนะทบทวนอ่านหนังสือไปบ้างนะครับเพราะว่าเวลาเรามีเวลาเยอะแยะมากมายเลยครับนะเรายังเล่นสงกรานต์ได้อีกหลายปีเลยอยากให้ช่วงปีถ้าเราขึ้นม ห้า ขึ้นม หกเนี่ยครับอยากให้เตรียมตัวให้พร้อมกับการสอบแข่งขันอย่างเช่น Admission หรือ แกด ที่จะมาในประมาณช่วงเทอมสองของช่วงม หกนะครับก็วันนี้พี่หมุยขอให้น้องๆมีความสุขตลอดปีใหม่ที่มาถึงนี้นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ตรุษสงกรานต์เรากลับบ้านเรามาเล่นน้ำกัน มารดน้ำดำหัวพ่อแม่ลุงป้าน้ายาย ตรุษสงกรานต์